ลายต่อไปเป็น ควักธรรมดาสองครั้งในห่วงเดียว สัญลักษณ์จะเห็นว่าข้างบนอ่ะมันจะบานออก ก็คือมันจะทำให้จะเป็นการขยาย ขยายความยาวหรือขยายห่วงนั่นเองนะคะงั้นก็ควักธรรมดานั่นแหละก็คือ แทงห่วงลงไป พันแล้วก็ควักได้ขึ้นมา ทักควักธรรมดา แต่ว่าทำสองครั้งในห่วงเดียว เพราะฉะนั้นก็แทงซ้ำรูเดิม ควักมันขึ้นมา แล้วก็รวบจบ รวบจบ ดูอีกรอบนะคะ แทง แทงห่วงลงไป พันเอาควักขึ้นมา แล้วก็ รวบจบ แล้วก็แทงซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ควักเอาขึ้นมา แล้วก็รวบจบ เนาะแทงซ้ำ รวบจบ ซ้ำ สอง แทงซ้ำ โอ้ยหลุดทำไม เออแล้วหลุดก็ไม่ต้องตกใจ พยายามเกาะห่วงมาให้ได้ แล้วก็ทำใหม่ แทงลงไป พันขึ้นมา รวบ นะคะ แทงซ้ำรูเดิม ควักขึ้นมา แล้วก็ควักรวบ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่ สอง นี่ลายนี้นะ อืม นี่หนึ่ง ครั้งที่สอง โอเค ครั้งที่หนึ่ง <coughs> ครั้งที่หนึ่งตื้อ แล้วก็ครั้งที่สอง จบ ที่เราจะได้ก็คือ มันจะบานออก มันจะเป็นการเพิ่มห่วง ขึ้นมา ถ้าซ้ำเดิมก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า พอเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เราก็จะได้เป็นแผนโค้ง นะคะ โอเค